แล้วก็วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ
สวัสดีครับ
มาจากนครศรีธรรมราช จริงจังนะเว้ยที่ดูไว้ในรอบที่แล้วบอกว่าเขาจะมาเรียนแล้วเขาก็
ใช่ใช่ครับ
จะพัฒนารถแข่งของเขาวันนี้เขามาแล้ว
มาครับ ได้เจอแบบว่าเห็น Resident ด้วย ในโปร
มีเคสได้ดูด้วย
มีเคสด้วยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยครับได้เจอความรู้ใหม่ๆแบบว่าได้เห็นแบบ
ในที่สุด กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำ เอยโยอยู่ผมลุงเองนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ที่บ้านสจนัมเบอร์วัน
บ้านใคร
ไม่ได้มานานแล้ว
<laughs> ลืม
แล้วก็ไม่ได้จูนรถด้วยแล้ววันนี้เขาก็ใช้มาจูนรถให้นุ่นข้างหลัง <laughs> อาจารย์ออฟมัสุดดะวันนี้เขาจะกลับมาแล้วออฟลงมิติแล้วอะไรอีก <laughs> เยอะเยอะจัดแล้วก็วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ
สวัสดีครับ
มาจากนครศรีธรรมราช
ครับผม
วันนี้เบลวีกือครับมา เรียนด้วยแล้วก็มาในเรื่องของจูนวันนี้จะทำวิดีโอยาวหน่อยเพราะว่าเราจะ training กันไปด้วยแล้วก็จูนให้นะออฟไปด้วยนะครับก็ใครที่แบบชอบวิดีโอ ที่แบบว่าเอาความรู้นะ
ครับ
ก็ดูกันไปยาวๆนะครับก็จะตั้งแต่เริ่ม เซตรถจนเสร็จ
ครับ
ก็ ให้พี่เบลพูดกับ FC หน่อยดีกว่า น้องๆพอดี ล่าสุดที่เราไปถ่ายกันที่สุราษฎร์ธานี
ใช่ใช่ครับ NGO
โอ้ FC บอกคิดถึงเยอะมากเลยนะพี่เบลวันนี้จริงจังนะเว้ยที่ดูไว้ในรอบที่แล้วบอกว่าเขาจะมาเรียนแล้วเขาก็
โอ้โห ใช่ใช่ครับ
จะพัฒนารถแข่งของเขาวันนี้เขามาแล้ว
มาครับ
มาจริงๆ
ตามสัญญาเลยครับผมครับ
วันนี้มาตั้งแต่วันที่
โอ้มาเกือบอาทิตย์เลยครับ
เกือบอาทิตย์
ใช่ครับ
แล้วได้เรียนวันนี้แหละ
วันนี้เลย
ใช่ไหมบอสอะไรนะบอสบอกว่าเฮ้ยมาขอนแก่นเลยบอกแล้วให้อยู่โคราชกับลุงก่อนไม่เชื่อ
แต่ได้ความรู้ครับได้ความรู้ใช่ใช่ครับ
ได้ความรู้นะก็มันได้ประกอบรถกับพี่เบียด
ใช่ครับได้ดูได้ช่วยแกนิดๆหน่อยๆครับ
วันนี้เราก็จะมาทำเรื่องจูนกับเรื่องหลังว่าว
ครับ
แล้วก็ advance อื่นๆก็เริ่มกันเลยดีกว่านะ
ครับ
ก็หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเราก็จะเปิดกุญแจมา ระหว่างที่เรากด Ctrl R เพื่อดูดไฟล์
ครับ
สิ่งที่เป็นการที่เป็น tuner จะต้องทำอย่างคือการเช็คเซ็นเซอร์ ในระหว่างที่เราเปิดกุญแจปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ
เซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดเซ็นเซอร์มีปัญหาปุ๊บมันจะขึ้นสีแดง
อ๋อ
พอมันขึ้นสีแดงแปลว่าเราต้องไปแก้ก่อนจูน
ครับ
นะไม่ใช่แบบว่าเราไปฝืนจูนยกเว้นในกรณีที่เซ็นเซอร์นั้น ไม่ได้มีความจำเป็นในการประมวลผลหรือเราปิดตารางนั้นไว้
ครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องทำอย่างเช่น map อย่างเงี้ยหรืออย่าง ECT เนี่ยเห็นไหมกระพริบสีแดง
ครับ
แสดงว่าคันนี้ไม่มี ECT
ครับ
เมื่อไม่มี ECT ต้องทำอะไร จำได้ไหม
จำไม่ได้ครับผม
มันจะต้องมีหน้าที่เราไปปิดการทำงาน
อ่า ครับ
อันนี้โหลดเสร็จแล้ว
เพราะอย่างเนี้ย ของน้องเขาก็เอารถเอากล่องของอีกคันนึงมาใส่
ใช่ครับ
แต่เนี่ยน้องเขา save ไว้แล้วแต่ทีเนี้ยลุงก็จะ
ครับ
save เก็บไว้ด้วยอีกเผื่อแบบว่าถ้าบางทีเนี่ยเป็นบางคนลูกค้าที่เขาไม่มีความชำนาญเรื่องใช้กล่องเขาก็จะไม่ได้เก็บไฟล์เขา
ครับ
อย่างน้อยเราก็เก็บไว้เป็น backup ให้เขาได้
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับสาย performance ห้ามพลาดเลยสำหรับนี่นะครับปั๊มติ๊ก High Flow Rate นะครับของทางค่าย NK Racing นะครับมีตั้งแต่ 75 ลิตรนะครับต่อชั่วโมงนะครับ 90 ลิตรต่อชั่วโมง แล้วก็ 110 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผ้ากรองนะครับสำหรับใช้ในการเปลี่ยนนะครับเวลาเปลี่ยนติ๊กแล้วก็ต้องเปลี่ยนผ้ากรองด้วยนะครับรถก็จะได้มี flow rate มีอัตราการไหลที่ดีนะครับจะใช้กับรถรุ่นไหนยังไงนะครับมีให้เลือกใช้มากมายหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นลีดนะครับบังลมปาวานนะครับไปจนถึง Vespa Forza X Max และก็ รถอื่นๆที่มีขายตามท้องตลาดนะครับสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับที่แฟนเพจ NK Racing
ต้องเรียกว่าลูกพี่มึงทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่มึงทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวก กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอส ถ้าเขาบอกความสีก็แสดงว่ามี42 ใช่ไหมแล้วมันก็จะบอกแล้วว่า ไฟน้องรู้ว่าเบรกแล้วก็ ถ้ามันดีจริงๆเหรอ ก็สำหรับวันนี้เราก็ได้แรงมาประมาณ38ตัว
ครับ
แล้วก็เป็นไงบ้างครับกับความรู้ในเรื่องการจูนบนแท่นไดโน่
ได้เจอแบบว่าเหตุ Resident ด้วย ในโปร
มีเคสให้ดูด้วย
มีเคสด้วยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
ในที่สุด เล่ ไปดูดิตลาดดูดิ อ๋อบอกเป็นรถเคสใช่ไหมใส่มาเลยก็เรียกว่าเนี่ยคือบางทีเราพูดตั้งแต่ตอนในสอนทฤษฎีแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ทีนี้บางทีเวลาเราทำจริงมันก็เนี่ยจะเกิดอย่างนี้ได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องรู้ว่ามันเกิดจากปัญหาอะไรแล้วก็ไปแก้ไขมัน
ใช่ครับ
ในหน้างานบางทีเนี่ยเรานี่เราเจอแค่หนึ่งหน้าแต่บางทีเราไปเจอกล่องที่แก้งานเนี่ยอาจจะเจอมากกว่าหนึ่งหน้าก็ได้
ใช่ใช่ ครับ ครับ
ฉะนั้นก็เก็บประสบการณ์พวกนี้ครับแล้วก็เอาไปใช้วันนี้เป็นไงสำหรับ
ครับ ดี ดีมากๆเลยครับได้เจอความรู้ใหม่ๆแบบว่าได้เห็นแบบ ในการจูนการเก็บรายละเอียดงานแล้วก็จูนเก็บ AF แบบว่า เห็นผลนะครับในทุกการเกลี่ยทุกการเก็บก็เห็นผลมากขึ้นแล้วก็
เรื่องอย่างองศาจุดระเบิดล่ะนี่อันนี้ฝากไปบอกถึงน้องๆหรือแบบ
ครับ
tuner มือใหม่หน่อยว่าเอ้ยอย่างเลของศาจุดระเบิด ที่แบบว่าคุณถามว่าเอ้ย มันควรจะต้องเป็นเลขอะไรและเลขเท่าไหร่ ก่อนหน้าที่จะมาเรียนมีความคิดนั้นไหมว่ามันควรจะต้องมีเลขที่ดีที่สุด
มันยังไม่มีนะครับแบบนั้นตอนนั้นยังคือแบบ ใส่ไปก่อนแล้วก็ไปลองขี่ดูอย่างเงี้ยครับแล้วพอเราได้มาเห็นแบบนี้จริงๆแล้วบางทีการใส่ไฟมากมันก็ไม่ได้ทำให้ม้ามันขึ้น
ครับ ไม่ได้ผลดีขึ้นอย่างเช่นเนี่ยดูกราฟนะครับ
ใช่ครับ ครับ
มีเส้นบนสุดเนี่ยนั่นคือไฟที่24องศา
ใช่ครับไฟลดลงมาครับ
นะ พอไอ้ต่ำกว่านั้นมาหน่อยเส้นกลางนะถ้าน้องๆเดี๋ยวให้พี่ลาดซูมให้ดูเส้นกลางลงมาเป็น26
ใช่ครับ
แต่เส้นล่างสุดเลย
คือ29องศา
29 ฉะนั้นการเลือกองศาจุดระเบิดมันจะต้องดูว่ารถคันนั้นเนี่ยเขาทำมามันเหมาะกับองศาจุดระเบิด
ครับ
ที่เท่าไหร่ตัวไดโน่จะเป็นตัวช่วยให้เราเห็นว่าเอ้ยใส่เท่านี้ได้เท่านี้
ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นไอ้ถ้าน้องๆจะถามว่า
มีตัวเลขที่ในอุดมคติหรือเปล่าไม่มี
มันไม่มีครับมันต้องมาหาด้วยการขึ้นไดโน่อย่างเดียวครับ
ใช้เครื่องมือ
ใช่ครับใช้เครื่องมืออุปกรณ์
แต่ถ้า แบบใครที่แบบว่าเฮ้ยหวงกราฟอยากได้กราฟมาเลยลุงแม่งมีเป็นพันมีเป็นหมื่นด้วยเอาไปเลยแต่มันจะแรงไม่แรง
ครับ ครับ ใช่
ก็อย่างที่เห็นเลย
ครับ
นะก็หวังว่า น้องๆคงจะได้ความรู้จาก EP นี้ก็ปีนี้ก็จะทำให้เยอะขึ้นครับแล้วก็ใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เรือเจ็ตสกี banana boat
ครับ นี่ครบ
ปีนี้มาเต็มนะครับก็ใครอยากเรียนปฏิบัติเรื่องรถยนต์ก็เตรียมเครื่องยนต์ไว้รอแล้วนะครับ ฝากถึงน้องๆ FC ทาง ภาคใต้เราหน่อยที่พร้อมดูแลลูกค้า
ครับก็
มาเรียนเก่งขึ้นแน่นอน
กลับไปก็ น่าจะได้ข้อมูลใหม่ๆไปให้รถลูกค้าด้วยแล้วก็ใครสนใจที่แบบว่าอยากจะเรียนอยากจะเพิ่มความรู้ก็ติดต่อลุงหรือว่าพี่แบงค์ได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนแล้วถ้าคุณอยากพัฒนา แล้วก็อยากแบบฝึกฝนให้ตัวเองเก่งขึ้นและเข้าใจมากขึ้น
ครับ
ลองเข้ามาติดต่อหาลุงได้เลยนะครับลุงแกสอนเข้าใจง่ายมากๆสำหรับผมที่เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เรียนจบมาโดยตรงหรือว่าแบบไม่ได้มีความรู้พื้นฐานอย่างเงี้ยแบบไม่รู้อะไรเลยครับก็ยังเข้าใจได้เลยก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับถ้าใครที่อยากได้แบบความรู้ก็ติดต่อลุงมาได้ครับ
เนี่ยก่อนที่น้องเบลมาถึงโคราชแล้วเนี่ย ก็มีคนติดต่อมาเรียนประมาณ2คนก็บอกว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์เลยไม่เคยทำรถไม่เคยรื้อเลย
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องไม่เคยรื้อเนี่ยมันเป็นเรื่องประสบการณ์
ใช่ครับ
แต่ไอ้เรื่องไม่เคยทำรถเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าอย่างน้องเบลก็ไม่ได้เรียนช่างยนต์
ใช่ครับ
นั้นก็สามารถที่จะเรียกว่าเรียนตั้งแต่พื้นฐาน
ใช่ครับ
นะครับส่วนเรื่องของการรื้อประกอบก็มีวิดีโอตัวอย่างบางตัวให้ดู
มีครับมีครับที่ลุงสอนก็มีหมดเลย
ฉะนั้นคนที่ไม่เป็นอะไรเลย
ครับ เป็นแน่นอน
เป็นแน่ถ้าคุณทำตามขั้นตอนแล้วคุณก็
<laughs> ถ้าคุณตั้งใจนะ ใช่ครับ
ทำตลอดนะฉะนั้นเรียนอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องฝึกด้วยเหมือนอย่างนี้เรียนเสร็จ
ครับ ถ้าตั้งใจยังไงก็เป็นแน่นอนครับลุงเพราะว่าข้างในนั้นโอ้เอาเถอะ <laughs> คือมันครบอะครับใช่ครบมากๆเลย
ก็ไปเจอใน EP ต่อไปแล้วก็ฝากด้วยเมื่อกี้สจ.บอกแล้วว่าเดี๋ยวปีนี้จะจัดอบรมรับประมาณสัก
ครับผม 20 คน
15-20 คน
ใช่ครับ
นะครับก็ที่ขอนแก่นก็เรียกว่าปฏิบัติดีไซน์เครื่องยนต์จนถึง test dyno แล้วก็มี test flow ด้วยทุกอย่างเต็มระบบเลย2วันก็จองสำรองที่นั่งได้เดี๋ยวติดตามที่แฟนเพจสจ.นัมเบอร์วันแล้วก็
ครับ ครับผม
แฟนเพจ วันไมคอน 11-12 สำหรับฝาโฟแล้วก็
ครับ
camshaft ปีนี้เต็มระบบไป
ครับ
let's go
สวัสดีครับ
ทุกสนามไม่ต้องถาม we are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we are killing this shit King Brad we are killing this shit King Brad we are killing this shit.